ถ่ายทุกกี่วินาที ผมจะให้เขาถ่ายทุก 5 วินาทีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำวิดีโอ Time Lapse ด้วยสมาร์ทโฟนนะครับ แต่ว่าผมจะมีอุปกรณ์เสริมเข้ามาช่วยนะครับ ก็คือตัวรางสไลด์หรือว่าราง dolly นั่นเอง เพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้วิดีโอ Time Lapse ในสมาร์ทโฟนเนี่ยให้ได้ออกมาเหมือนตอนที่ผมให้ดูเมื่อตอนต้นคลิปนะครับสำหรับวิดีโอ Time Lapse ที่เราเห็นมันมีฟังก์ชันเจ๋งๆที่ตัวแอปพลิเคชันของตัวรางสไลด์ iFootage ตัวนี้มันสามารถทำได้นะครับผมจะพาไปดูนะครับในการถ่ายวิดีโอ Time Lapse มันสามารถถ่ายได้ 2 อย่างนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือเปิดฟังก์ชันวิดีโอ Time Lapse ของตัวสมาร์ทโฟนของเราเอง แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้วิธีนั้นเราจะใช้ได้แค่ตัว Dolly แล้วก็เป็น Time Lapse นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้แอปพลิเคชันของ iFootage Moco นะครับ มันจะมีทั้งการซูม ทั้งการล็อกนะครับ ทั้ง dolly ทั้งการเซตค่าต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้แล้วตามมาเลยครับ ไปดูกันเลยวิธีการตั้งค่า มาถึงการเซตค่านะครับของตัวสมาร์ทโฟนกับตัวรางสไลด์นะครับ เราจะถ่าย Time Lapse แบบวิดีโอนะครับ โดยการใช้รางสไลด์แบบนี้นะครับ ด้วยสมาร์ทโฟนเนี่ยสองแบบง่ายๆเลยครับ เราจะมาดูแบบที่ 1 ก่อนเลย แบบที่ 1 เป็นแบบที่ง่ายมากครับ เราเปิดเครื่องก่อนเลยนะครับ วิธีการใช้งานตัวรางสไลด์ตัวนี้แน่นอนครับว่าเปิดเครื่องปุ๊บรอเขา calibrate แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ พอมาถึงหน้านี้ก็เหมือนเดิมครับ คือหันตัวกล้องเนี่ยไปให้ตรงทางด้านหน้าของตัวรางสไลด์แล้วกด Confirm นะครับ เราเข้าไปที่ตัวกล้องของสมาร์ทโฟนนะครับ เข้าไปที่โหมดของ Time Lapse นะครับ อันนี้คือโหมด Time Lapse ของสมาร์ทโฟนของเรา ซึ่งถ้าเกิดใครใช้ตัวแอปกล้องถ่ายนะครับ แล้วต้องการแค่ dolly อย่างเดียวเนี่ย ก็ใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการซูม dolly ล็อกวัตถุ แล้วก็ตั้ง Time Lapse ด้วยเนี่ย ต้องใช้แอปพลิเคชันของเขา ถ้าเราใช้ในโหมดนี้แน่นอนครับ ง่ายๆเลยคือเราเข้ามาที่โหมด Quick Start นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปตรงนี้ครับ กด 2 ปุ่มนี้พร้อมกันเพื่อทำการ mark จุดนะครับ เราทำการ mark จุดสมมุติว่าผมต้องการจุดนี้เป็นจุดที่ 1 นะครับ จุด A ผมกด FN ครับ จุด A หยุดกระพริบนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตำแหน่งที่ 2 อันนี้คือจุด B นะครับ กด FN นะครับ แล้วเราก็มาตั้งจำนวนวินาทีหรือว่าเวลานะครับ ที่เราต้องการให้รางสไลด์ของเขาเนี่ยเคลื่อนที่จากจุด A มาจุด B นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการถ่ายตัววิดีโอ Time Lapse สัก 5 นาที เราก็ตั้งไปเลยครับตรงนี้ 5 นาที พอเราตั้งเวลาถ่าย 5 นาทีเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ เรากด confirm ได้เลยครับ แล้วก็กด standby นะเราก็ทำการกดถ่าย Time lapse ได้เลยครับ แล้วเราก็มากด start ที่รางสไลด์นะครับ อันนี้เขาจะมีเวลาบอกนะครับว่าเราตั้งเวลาถ่ายนะครับให้รางสไลด์เดินทางจากจุด A ไปจุด B เนี่ยที่ 5 นาทีนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเวลาที่เขา run ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 5 นาที รางสไลด์ของเราเนี่ยก็จะหยุดนิ่งนะครับ อันนี้ก็คือวิธีแรกเลยครับ วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่ต้องการ ล็อกวัตถุแล้วก็ dolly ไปด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวแอปพลิเคชันของตัวกล้องเนี่ยถ่าย Time lapse อันนี้ถือว่าได้เลย สามารถที่จะถ่ายพวก product หรือว่าออกไปถ่าย landscape นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับในการใช้วิธีแรกเนี่ยคือมันจะเป็นวิดีโอ Time lapse มาให้เลย ซึ่งเราไม่ต้องเอาไปโยนใส่ Final Cut Pro นะครับ โยนรูปพวกรูป 300-400 ภาพนะครับ ไปโยนใส่ Final Cut Pro นะ ในตัวนี้ของสมาร์ทโฟนเขาถ่ายเป็นวิดีโอ Time lapse มาแล้วนะครับ เราก็ไปแต่งสีแต่งสันเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็โพสต์ลงได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนที่มันเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือครบ 5 นาทีแล้วนะครับ เราก็กดหยุด Time lapse ตรงนี้นะครับ แค่นี้เราก็ได้วิดีโอ Time lapse แบบ Move เคลื่อนที่แล้วนะครับ อันนี้คือแบบที่1นะครับที่เราใช้ถ่ายกันนะครับ แบบที่ 2 จะมีความยุ่งยากเพิ่มเติมขึ้นมา แต่พวกฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาเหมือนกันนะครับ มา อันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาที่แอปพลิเคชัน ครับอันนี้คือแอปพลิเคชันของ iFootage ครับ ซึ่งตรงนี้จะมีทั้ง Slider Nano แล้วก็ Slider Mini นะครับ เราใช้เป็น Slider Nano ตัวนี้นะครับ เราก็กด Connect Slider Nano ครับ เห็นสัญญาณบลูทูธกดเปิดเลยครับ เดี๋ยวเขา Connect กันเองนะครับ Connect ได้เร็วแล้วก็ง่ายมากๆเลยครับ กด Next ไปเลยครับ อันนี้เขาจะมีให้เลือก 2 โหมดนะครับ มีโหมด Camera นะครับ แล้วก็โหมดสมาร์ทโฟน ก็ตรงนี้เราเลือกเป็นสมาร์ทโฟนครับ เพราะว่าเราจะใช้ร่วมกับมือถือ เรากด Enter ไปเลยครับ อันนี้คือหน้าตาของแอปพลิเคชันของ iFootage Moco นะครับ อันนี้เราจะเลือกเป็นโหมด Time Lapse นะครับ เรียบร้อย เราได้โหมด Time Lapse แล้วนะครับ ต่อไปตรงนี้นะครับจะมีให้เราเซตตัวจุด A กับจุด B แล้วก็สามารถเซตซูมที่จุด A zoom in zoom out ได้ที่จุด A จุด B นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยดูนะ เดี๋ยวเรา setting ค่าตัวอื่นก่อนนะเลือกเป็นเฟรมขนาดไหน3:2 4:3 1:1 หรือว่า 16:9 นะครับ แล้วก็ความละเอียดของไฟล์วิดีโอนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็น 4K 30 เฟรมไปเลย เราสามารถที่จะเซตค่าของตัว ISO Shutter Speed นะครับ แล้วก็ Manual Set Key ได้ แล้วก็ Output Time Interval นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเซต Mark จุด A จุด B นะครับ เป็น Manual Set Key ตรงนี้นะครับ เปิดปุ๊บ A กับ B กระพริบนะครับ A กับ B กระพริบ จุดที่ 1 ที่เราต้องการก็คือจุดนี้ครับ เรากดไปที่ตัว A หยุดกระพริบ ตรงนี้คือจุดที่ 1 นะครับ คราวนี้เราเลื่อนมายังจุดที่ 2 ผมต้องการที่จุดนี้ จุดนี้นะครับ เรากดไปที่ตัว B ครับ ตัว B จะหยุดกระพริบนะครับ อันนี้คือเรา set mark จุดเรียบร้อยนะครับ A กับ B เรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้ฟังก์ชันของตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยมันยังไม่จบเท่านั้นนะครับ คือเราสามารถที่จะมาเซตซูมได้ด้วยนะครับ ถ้าตรงนี้จุด B ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือจุด B ตรงนี้คือจุด A ผมจะให้เขาซูมเอาผมเซตจุด B นะครับ ซูมเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ผมเซตเป็นจุด B เลื่อนมาตรงนี้ zoom in zoom out นะครับ อันนี้คือ ตัวฟังก์ชันของ iFootage Moco ตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้แล้วนะ เรามาเซต output time ครับ ตรงนี้เราอยากได้ฟุตวิดีโอสัก 20 วินาทีนะครับ แล้วก็ถ่ายทุกกี่วินาที ผมจะให้เขาถ่ายทุก 5 วินาทีนะครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามากด origin ตรงนี้นะครับปึ๊บ เขาจะมา standby ตรงนี้ แบบนี้เลยครับ อันนี้คือเขา standby รอแล้วนะครับ แล้วเรากด start ครับ เห็นไหมครับว่าภาพตอนนี้มันซูมเข้าไปเลย พอซูมเข้าไปเลยเนี่ย พอจากจุด A มาจุด B เนี่ยครับเขาจะค่อยๆซูมเอานะครับ ซูมเอาแบบนี้นะครับ จากจุดแรกที่อยู่เป็น zoom in พอมาถึงตรงนี้นะครับ จะเป็นซูมเอาออกนะครับ ตรงนี้จะมีจำนวนนาทีที่บอกนะครับว่าถ่ายทั้งหมด กี่รูป รูปดูด้านล่างครับ ที่เขียนว่าเฟรม600 รูปโอ้ถ่ายเยอะมากเลยนะ อันนี้ผมกะเอาช็อตเดียวให้จบเลยใช่ไหมเนี่ย600 รูปนะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้านะครับ จะเป็นจำนวนที่เขาถ่าย ตึ๊บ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 ไปเรื่อยๆนะครับ ไอตัวนี้จะเป็นการถ่ายภาพนิ่งนะครับ ในตัวแอปพลิเคชันของ iFootage Moco จะเป็นการถ่ายภาพนิ่งนะครับ จะไม่ใช่วิดีโอ Time lapse สำเร็จรูปเหมือนกับตัวแอปพลิเคชันของกล้องสมาร์ทโฟนนะครับ ในนี้เขาจะเป็นการถ่ายภาพนิ่ง แต่ว่าเราไม่ต้องเอาภาพนิ่งที่เขาถ่ายมาทั้งหมด 600 รูปนะครับ ไปโยนเองนะ อันนี้เดี๋ยวเขาทำการ merge ให้นะครับทำให้รูปภาพทั้งหมด 600 รูปเนี่ยเป็นวิดีโอให้เราเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็แค่รอเขา merge ให้ 100% เต็มปุ๊บ เราได้วิดีโอ Time lapse มาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับรูปที่เราถ่ายไปทั้งหมดก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูวิดีโอกันนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีตัว Preview ให้เราดูอยู่นะครับ อันนี้คือตัว Preview นะ เรากดเข้าไปที่ Preview นะครับ มันจะมีทั้ง Photo แล้วก็วิดีโอนะครับ เรากดไปที่วิดีโอ อันนี้คือ Time Lapse 4K 30 เฟรมนะครับ ที่เราได้ตั้งค่าไว้เมื่อกี้ทั้งหมดเลย ตอนนี้เขากำลังรวบรวมภาพทั้งหมดนะครับ ที่เราถ่ายไปทั้งหมด 600 กว่าภาพเนี่ยให้เป็น 1 วิดีโอนะครับ โดยที่เราไม่ต้องออกไปยังแอปพลิเคชันไหนแล้วนะครับ ช่วง 99 นะครับ 99.5 เนี่ยจะรอนานนิดนึงนะครับไอตัวอื่นเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาดึดๆๆๆอย่างนี้เลยนะครับแต่พอเป็น 99.5 เนี่ยมันกำลังจะเริ่ม process เป็นตัววิดีโอให้เราแล้วอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับนี่อย่างที่ผมบอกนะครับเมื่อเขา process เรียบร้อยนะครับมันจะมี photo มาให้นะครับรูปทั้งหมดที่ถ่ายไว้เนี่ยเราสามารถที่จะส่งออกได้ด้วยนะอันนี้คือรูปทั้งหมดเลยที่เขาได้ถ่ายเก็บไว้ 596 รูปนะครับสำหรับตัวที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับแล้วก็วิดีโอที่เราได้มาเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะครับว่าวิดีโอที่ได้จะเป็นยังไง นี่ครับวิดีโอที่ได้เห็นไหมครับว่าจากจุดที่เรา mark ซูมอยู่นะครับ zoom in เข้าไปอยู่นะครับพอเลื่อนๆค่อยๆเลื่อนเนี่ยมันจะ zoom out ออกมาเรื่อยๆแบบนี้ครับ แล้วก็เป็น Time lapse ด้วย ก็ค่อนข้างที่จะดูแปลกตานะครับดูเหมือนกับใช้อุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยแต่จริงๆแล้วใช้แค่สมาร์ทโฟนกับตัวรางสไลด์เท่านั้นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิดีโอ Time Lapse นะครับที่ถ่ายโดยสมาร์ทโฟนโดยใช้ตัวรางสไลด์ Dolly Lock แล้วก็ Zoom นะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันของ Moco App นะครับถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับใครที่อยากประดิษฐ์ภาพประดิษฐ์เฟรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอธรรมดาหรือว่าวิดีโอ Time Lapse ที่เพื่อนๆได้ดูนะครับถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เจ๋งมากครับสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะมีเทคนิคหรือว่าตัว gadget ตัวไหนนะครับที่เด็ดๆแบบนี้ มาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกติดตามชมส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับสวัสดีครับ